สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ สำหรับวันนี้เนาะพี่นาก็พามาดูนะคะ พี่นามีโครงการอีกแล้วค่ะ มีคอนเทนต์มาอีกแล้วค่ะ พี่นาเนี่ยนะจะย้ายบ้านนะคะบ้านสวนร่มไม้หลังน้อยของพี่นานะทรงไทยเล็กๆหลังนี้เนาะ นำไปปลูกสร้างในสวนค่ะ อยากจะไปแบบว่ารับบรรยากาศในสวนค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะเพราะว่า บ้านใต้ถุนสูงเนี่ยพี่นาจะรีโนเวทใหม่เนาะมันก็จะขวางกันนะคะ พี่นาก็เลยจะต้องย้ายนะย้ายหลังนี้ ประจวบเหมาะกับพี่นาชอบบรรยากาศในสวนมากๆเลยค่ะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ นี่จัดการรื้อแล้วค่ะเนี่ยรื้อแล้วนะ ก็มีช่างประจำตัวเนาะอยากได้อะไรก็แบบว่าสมใจนึกจริงๆค่ะนี่ มาจัดการนะ ปลูกสร้างกันในสวนแล้วนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะปลูกบ้านเองเนาะไม่ได้จ้างใครนะคะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะคิดแบบแปลนไปเรื่อยนะคะ ก็ รูปทรงก็จะเหมือนหลังเดิมนะคะ แต่ว่าจะเล็กลงนิดนึงนะนี่ หันหน้าออกสู่ ท้องทุ่งนานะคะเช้าๆ รับบรรยากาศจิบกาแฟอีกแล้วค่ะ นี่นะคะพี่นาก็คือเราสร้างบ้านไม่เหมือนคนอื่นนะ ทำแบบว่าเหมือนบ้านการ์ตูนเลยค่ะ ใช้เชือกขึงแบบนี้นะคะ เหมือนกับรีสอร์ทหลังน้อยนะพี่นาก็ทำแบบนี้นะคะ นี่ ก็นี่ผู้ช่วยนะ ผู้ช่วยป่วนมาแล้วค่ะ เจ้าหมูปิ้งมาแล้วค่ะ โอ้โห ขึงเชือกก็ดึงเชือกหมดเลยค่ะ สนจริงๆ นี่เห็นไหมคะ ต้นไม้เยอะมากเลยเนี่ย อันเนี้ยพี่นาชอบจริงๆค่ะ ลมพัดเย็นทั้งวัน หมูปิ้ง ไปไกลๆเลย เนี่ยตัวป่วนค่ะ ตัวป่วน เพราะว่าพี่นารื้อหลังนั้นแล้วเขาก็ตามมาไงคะนี่ ช่วยตา <laughs> ก็รอชมนะคะ รอชมต่อไปนะคะว่า จะ สวยงามขนาดไหน จะน่ารักขนาดไหนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ